มีพยาความพามาเป่าไลติ้นยอมอุปาถากยังครูบาอาจารย์ด้วย เป็นน้ำบุญน้ำเย็นเด็กกว่าแต่ของเดียวผู้ดีหานบอกการสมาธิสุนันกัน ตาตามอันนั้นใจแข็งใจบ่ไหล การใดเดินโดยกำปากพระมหาเก่านั้นกันตายก็ไหลเมื่อเกิดในชั้นพาทีนี้มีปริวา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอกาสามิงกิราสมาเยสัทธาเจตวะเนวิหารันโต มหาภิกขุหิสัจจายวะปริปุณณเตวะมนุสสานังภะคะวะโตสัทธามาทุเรธัมมากาเทสิ สาธาโวฟังดูราสปุริสาตั้งหลายกิราดังจารุมานียังมีในกาลาเมื่อก่อนสถานวาสปัญโยภาพุทธเจ้าแห่งเรา ปางเมื่อสถิตสำราญในป่าเจตวันนาอารามอันเป็นอารามแห่งนายอนาถาเป็นเดกัสสะมหาสถี มีพระพุทธเจ้าเป็นเก้ากว่าภิกขุตั้งหลายหากแวดล้อมอ้อมเป็นปาริวารพระเจ้าก็เทศนาสั่งสอน ยังหมู่คนและเทวดาตั้งหลายอันเกิดมาหาแก่นหาสารเบาใดนั่นแล ว่าดูราภิกขุตั้งหลายภาการหนึ่งอันว่าสังขารธรรมแห่งคุณตั้งหลาย ก็เป็นดังสายฟ้าแบบนั้นพี่เบามีเป็นดังอันก็เป็นดังปุ่มโปกน้ำอันไหลไปไหลมาเบามันเบาเต่งรู้เกิดรู้เป็นรู้เพไปมานั่นแหละ ภิกขเวโยโกจิปุกกะโนหิทิวาปุริโสวาปันดิโตวาปาโนวาคติโยวา พระมโนวาภิกขุวาภิอุปาสโกวาอุปาสิกาวา สาสุทโธวาปาลิโตวากาสามโนวาปานิโจวาติ ภิกขเวโดราภิกขุตั้งหลายอันว่าปุคคลายิ่งใจตั้งหลายฝูงใดก็ดีเต้าพญาก็ดีพระมนาก็ดี อุปาสกก็ดีอุปาสิกาก็ดีปกาฝูงเตียวตินก็ดีฝูงไปด้วยเรือสะเปาก็ดี ปอโคก็ดีกุนตุกไรขินใจถือเอาข้าเปิงขอตานก็ดีฝูงมีเข้าของมากลงลายก็ดี อันว่าคนตั้งหลายฝูงใดเบาใดกาตำบุญตั้งหลายมีตนว่าเบาได้สร้างเจติยาธาตุเบาได้บูชาพระพุทธเจ้า และพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าก็บ่ได้คือเข้านำโภชนาอาหารเป็นตาน เบาได้รัตนาภิกขุสังฆเจ้าเข้าวัดสาเบาได้รักษาศีลกินตานและฟังธรรม เบาได้โอปาถากลุมลาผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่แห่งตนดังอันอันว่าคนตั้งหลายฝูงนั้นเรียกว่าหาแก่นหาสารเบาได้เปื้อนแด เหตุว่าคนตั้งหลายฝูงนั้นเขาเบาได้กาตามบุญอันวิเศษสกันเบาได้อุปถากลุมลาครูบาอาจารย์แห่งตน เบาได้เข้ามาโทปายาตเป็นตานเบาได้หมากเม่งปูยาเป็นตานเบาได้ผ้าติดน้ำมันเป็นตาน เบาได้สร้างสารูปเป็นตานไว้เป็นตีปึงเบาได้สร้างธรรมวิเศษเป็นตานเบาได้ก่อกติกุฎิวิหารเป็นตาน เบาได้บูชาแก้วสามประการด้วยเข้าตอกดอกไม้และเบาได้ขุดน้ำบ่อก่อศาลาเป็นตานเบาได้ขุดกุฏิเป็นตาน เบาได้หือชัดแล ตาโจตงเป็นตานเบาได้พาพี่ดานเป็นตานปุกลาผู้ใด เบาได้กาตั้มตั้งลายดังกล่าวมานี้ดังอันเรียกว่าหาแก่นหาสารเบาได้แลในชาตินี้แลชาติปายนา ยาตังโอโคมารนังกายเลกัจฉติภิกขเวโกโสสันติพุตตาภานิวายาติวาสเมหัตถิยัสสเมติธารณามาหิงสา ธนาทัญญาติสุวรรณราชาปฏิภิกขเวโดราภิกขุตังหลาย ยาตาแลมีในกาลเมื่อใดตาตาในกาลเมื่อนั้น เราจักจุติตายไปนั้นและมีในกาลเมื่อใดดังอัน ก็เป็นผู้หนึ่งผู้เดียวหากไปแลนวาสันติก็บ่ได้หันแก่นสารในตนแห่งมันโดยคำว่าดังนี้ ปุตตาเมว่าผู้นี้เป็นลูกกูภาริยาสามิกาว่าผู้นี้เป็นเมกูว่าผู้นี้เป็นโพกูแล ผู้นี้เป็นหลานกูผู้นี้เป็นญาติพี่น้องกูแลผู้นี้เป็นผู้หญิงกูก็จักมาปรากฏสองหน้าแก่ผู้ตายไปนั้นก็เบามีแล จักว่าจางตัวนี้เป็นของกูมาตัวนี้เป็นของกูแลว่าอันก็หาเบาได้แก่ผู้ตายไปนั่นแล มันก็เบาได้หันสังมาปรากฏแก่มันเต่าปล่อยผู้เดียวหากไปแลพระพุทธเจ้าเทศนาว่าดังนี้ กาเสนากัจจปิยเคนะเอตังปาริวาเนนัตถิยาติกา ภิกขเวนุราภิกโขตังหลายอันวายาติพี่น้องเผ่าปันธาวงศา และสหายฟงเกยแก่มันผู้ตายไปนั้นก็หาเบาได้แก่มันผู้นั้นแล อันว่าปริวารพี่น้องแห่งผู้ตายไปนั้นเต่ามีแรงแดกาและแล้วและแมงวันเขียวหากมาเป็นปริวารแห่งมันแล ก็เปื่อว่าจักมากินจิ้นเลือดแห่งมันสปาปุญญาณวังหนติตานากัมมันปันธนาตาสปาปุญญานิติ อันว่าบุญตั้งโมนีหากเป็นเข้าของแห่งผู้ตายไปนั้นสิ่งเดียวแล อันว่าพี่น้องแห่งผู้ตายไปนั้นปล่อยว่าจักไปโดยตามก็เบามีตาหน้ากัมมังปาปังต่อมีบุญและบาปอันตนหากได้สร้างนั้น หากเป็นพี่น้องไปกับตามผู้ตายไปนั่นแลอันว่าบุญกรรมมันตนเราไรสร้างนั้นหากเป็นพี่น้องในชาตินี้แลชาติภายหน้า อันว่าพี่น้องแห่งคนผู้ตายไปนั้นเต่ามีอนุตานและรักษาศีลฟังธรรมสักการะบูชาพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้า สร้างกุฏิวิหารเป็นตานสลาเข้าของเป็นตานแก่แก้วเจ้าสามภาการโคดกุฏิเป็นตานรักษาศีลฟังธรรม เมตตาภาวนาหือตานแก่ยาจกคนขอตั้งหลาย อันว่าสัพพะตานตั้งหลายมวลฝูงนี้ก็หากเป็นญาติพี่น้องแห่งคนผู้ตายไปนั้น เป็นแก้วเต็มตนเราไปฮือไลไว้กับตามเราตกภาวะจาตราบโตเต้าถึงนิพพานเบายาจาเล พระพุทธเจ้าเทศนาเต่านี้แล้วเมื่อนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายจึงไว้พระพุทธเจ้าว่าพันเตพาแด่ข้าแด่พระพุทธเจ้า อันว่าคนตั้งหลายเขาของเงินคำเป็นตานั้นปล่อยจากมีพลานิสงเต่าได้จาวัน สัทธาหิมังธัมมเทศนังอาริตวา เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็ไขข้าอุบแก้วคือปากอันและงามแล้วจึงจักเทศนาวา ติสาเนนาทัญญังตาวาติตามหาเตจังพุนจามิติปาสปติจาวาติ ภิกขเวโดราภิกขุตั้งหลายปุกลาผู้ใดได้เข้าของเงินคำเป็นตานั้นกันเกิดมาจาติอันใด ก็จักพากอบไปโดยเข้าของเงินคำมากนักแม่นว่าได้เกิดในเมืองฟ้าก็ได้สวยสัมปติติอันยิ่งในกาลาตุกเมื่อแล อันนาปาปังกิงพาดังพันเตกาโกสุวันเนนาเตนะจายันติวิสุทโธกายาสัมปันโนสุริยาปุญญังยาถาดังนี้ เจ้าภิกขุตั้งหลายไว้พระพุทธเจ้าแล้วก็ถามพระพุทธเจ้าว่าพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้า ปุกลาผู้ใดได้เข้านำเป็นตานปล่อยจากมีพระลาเนทรงเป็นดังฤาจา พระพุทธเจ้ากล่าวว่าดูราภิกขุตั้งหลายปุคคลาผู้ใดใดเข้านำเป็นตานแม่นเกิดมาก็จักมีองค์กะก็งาม หามาลามนตินเบาใดมีวันนาเนื้อตนเป็นดังคำนั้นแล แม่นว่าเกิดมาในมนุษย์โลกเมืองกุลก็เบาได้ไปเกิดตีข้ากุนอันตุกไรเข็นใจสักขาบแล เต้นยอมได้เกิดในตีข้ากุนอันโบลามนด้วยเข้าของเงินคำสัมปติอันกลางกุนรุ่งเรืองกว้างขวางมากนักก็โดยอานิสงส์ หันใดเข้านำเป็นตานันตัมปะลังปะตากิงพลังพันเตติปาปาจันตากันธามุขาปายามุขานิสาตาติ ภิกขุตั้งหลายไว้พระพุทธเจ้าว่าพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าอันว่าคนผู้ใดได้หมากเมงผู้เป็นตาน จักมีพระลานิสงดังรือจาเมื่อนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าดูราภิกขุตั้งหลายอันว่าปุคคลายิ่งใจตั้งหลายพุงใดได้หือหมากเมงผู้เป็นตานั้น กันเกิดมาก็มีรสาอันหอมเป็นดังกิ่งกันทาจันแดนันแดอันลมหากมาปัดหอมไปโตติสา หอมเป็นดังดอกโอบนอันลมหากมาปัดหอมไปได้โยชนาหนึ่งก็มีแล ปัตตาจีวารังตัตวากิงพลังพันเตติเปสาโลเกติลัชชาเนนิโยยาปิยาวาจิโยยันติมัชฌิมาปราเสสปาตุขัง ลปาติเตสปาสุขังพุนจยาโกปุกกะโลสัมปันโนนาวัฏฐาติโพสิตากปารุเกสุจายันติสปาสุขังลาปาติ ภิกขุตั้งหลายไว้พระพุทธเจ้าว่าปุคคลายิ่งใจตั้งหลายฝูงใดได้หือผ้าจีวระและบาเป็นตานั้นจักมีพลาในทรงเป็นดังรือนั้นจา พระพุทธเจ้ากล่าวว่าดูราภิกขุตั้งหลายปุคคลาผู้ใดได้หือผ้าจีวระและบาเป็นตานั้น ก็เบาหอนว่าจักได้ไปเกิดในอาเวจีนรกสักขาบแลอันหนึ่งก็เบาหอนว่าจักได้เป็นสัตตาริสารสักขาบแล อันหนึ่งก็เบาได้ไปเกิดเป็นเพศเป็นผีสักขาบแลเต้นยอมสวยสุขทุกเมื่อพากอบไปลอย พากอบไปลอยเล่มช้างรถเกวียนตั้งหลายพากาหนึ่งตนกาลาปึกตีบก็เกิดแก่ปุกนาผู้นาน วิกังสัมปันโนไสยสติอุตตามาลังภิกขุตั้งหลายก็ไหว้พระพุทธเจ้าว่าพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้า ปุคคลาผู้ใดได้พาทรองนำเป็นตามจักมีพละอานิสงส์เป็นดังรือนันจา เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูราภิกขุตั้งหลายปุคคลายิ่งใจตั้งหลายฝูงใดได้พาทรองนำเป็นตานั้น แม้นเกิดมาก็มีอายุยาวมากนักเบาเต่าแต่นั้นแม้นมีลูกหญิงลูกชายก็พาเสริฐมากนักมีเนื้อโตก็ปริสุทธามากนัก มีพี่น้องวงศาก็เป็นผู้ดีผู้งามผาเสกมากนักแล ปฏิปังตานังตวตาขิงพลังพันเตติ ภิกขุตั้งหลายไหวพระพุทธเจ้าว่าพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าอันว่าปุคคลายิ่งใจตั้งหลายฝูงใด ได้หือพาติดน้ำมันเป็นตาดังอันปล่อยจากมีพระอานิสงส์เป็นดังรือนันจา พระพุทธเจ้ากล่าวซึ่งภิกขุตั้งหลายว่าดังนี้ตัสสะกัสสะสัพพะคายันติ คาเนตาสัพพตามหาติสุริโยธัมมโลกาทาสี นุราภิกขุตั้งหลายปุคคลายิ่งใจตั้งหลายฝูงใดได้พาติดน้ำมันเป็นตานแก่แก้วเจ้าสามภาการดังอันกันเกิดจาติอันใดก็เต็นยอมมีภาษาตาแล มีภาษาและตาตั้งสองหันแต่ติสาตั้งมน ก็เป็นอันส่องแจ้งมากนักเป็นพาดุจจาหลังมนทนพาอาทิตย์นั่นแลพาจันนั้นส่องแจ้งในโลกนั่นแล สาราสตาฐานังกิงพลังพันเตติภิกขุตั้งหลายไว้พระพุทธเจ้าว่าดังนี้ปุคคลายิ่งใจตั้งหลายฝูงใด ในสังสาลาและกุฏิก่อกตึกวิหารเป็นตานปล่อยจากมีพระลานิสงส์เต่าใดจา พระพุทธเจ้ากล่าวว่าดูราภิกขุตั้งหลายปุคคละยิ่งใจตั้งหลายฝูงใดได้สร้างศาลาและ กุฏิก่อกตึกวิหารเป็นตานเต็นย่อมในสวยสุขในจันฟ้า ตาวาติงสาสวรรคเทวาโลกมีภาษาทอันแล้วด้วยแก้วและคำ ตุริยานนทรีสมเสดบูชาทุกเมื่อแล อากิตานากัมพลังติภิกขเว โนลาภิกขุตั้งหลาย ภิกขุตั้งหลายไหวพระพุทธเจ้าว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าปุคคละยิ่งใจตั้งหลายฝูงใดไลโลและไฟเป็นตานปล่อยจากนี้พนาเป็นสันใด จา ยามนั้นพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูราภิกขุตั้งหลายอันว่าปุคคละยิ่งใจตั้งหลายฝูงใดไลโลและไฟเป็นตานนั้น กันจุติตายจากเมืองกุลก็จักได้เอาตนเมื่อเกิดสวรรค์กเทวาดอกปุนก็มีแล เป็นนันพาเสดกว่าเทวบุตรเทวดาตั้งหลายและมีเทวบุตรเทวดาตั้งหลายหากยาใหญ่แวดล้อมอ้อมเป็นปาริวารมากนัก เบาเต่าแต่นั้นแม่นว่ามีใจมักไข่ใดเข้าของอันใดก็จักสมฤทธิจูภาการด้วยอันใดโลและไฟเป็นตานั้น เจติยาพุทธารูปังกโรติติโรรุคาโรปาเตติปปาจิตรังพันเตติ ภิกขุตั้งหลายก็ไหวพระพุทธเจ้าว่าพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าปุคคละยิ่งใจตั้งหลายฝูงใดได้สร้างเจติยาธาตุสร้างพุทธรูปแลได้บทไม่สิริมหาโพธินาน จักมีพระอานิสงส์เป็นดังฤานั้นจาพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูราภิกขุตั้งหลายปุคคละยิ่งใจตั้งหลายฝูงใดได้สร้างเจติยาธาตุแด่พุทธรูปในบทไม่สิริมหาโพธินั้น ดังคนตั้งหลายฝูงนั้นแม่นว่าจักพาธนาเอายังพยาสัพพัญญูตัญญาณก็จักสมฤทธิจูภาการเบายาจาแล แม่นว่าจักปรารถนาเอายังญาณสามภาการคือว่าพุทธโพธิญาณปัจเจกโพธิญาณอรหันตาอรหันติปารมีญาณดังอัน ก็จักสมฤทธิโจภาการเบายาจาแล ดูราภิกขุตั้งหลายปุกขลายิ่งใจตั้งหลายฝูงใดได้วัตถุเข้าของเงินคำเป็นตาในรักษาศีลห้าศีลแปดก็ดี คนตั้งหลายฝูงนั้นกันโจติตายจากเมืองคนก็จักได้ตนเมื่อเกิดในจันฟ้าเทวโลกมีเทวบุตรเทวดาตั้งหลายและนางฟ้าหักแวดล้อมอ้อมเป็นปริวารมากนัก มีรัศมีรังสีส่องใสงามแผ่ไปโตติสาตั้งมวลก็มีแล กันว่าได้สวยสัมปติที่ปันปีแล้วก็จึงลงมาเกิดในมนุษย์โลกเมืองคนก็เตียนย่อมมีเข้าของสัมปติเครื่องโบราโปกทั้งมวล พากอบไปด้วยแก้วเจ็ดภาการมีตนว่าจางมาวุกควายข้ากุนมนตรีเข้าเปิกเข้าสาเข้าสารแล ตานังอันว่าหือตานันเต้นยอมได้สวยพระลาอานิสงส์หือได้ตามใจมักแลอันว่าโปเมนันก็หากตะ ก็หากพาเสดแก่ตนเราแต่แล ก็ยังเบาเต่าของตานเตออันว่าตานนี้แกวนพาเสดกว่าพ่อและแม่แลเป็นตีปึงแก่เราแต่แล อันว่าตานนี้ก็จักนำเอาตนโตเราได้พ้นจากโอคาวัฏสงสารได้ถึงนิพพานเจ้าเบายาจาแล อันว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องนี้ก็เต่าหือเป็นพาโยชน์ในชาตินี้เบาได้แลก็ยังเบาหือแล้วชาติปลายหน้าเตอ เหตุดังอันอันว่ารักษาศีลฟังธรรมได้สร้างพุทธารูปเป็นตานีแควนยิ่งแควนพาเสดแต่ เหตุดังหันพระพุทธเจ้าจึงเทศนาว่าสัทธาปุปังกมาธัมมานีอาปิกินจีเยปิยัสสานัตติสุกาเลสันติ ติวิธาสุขังมาสุรังเตติสุขาสุจาริวังวารังตโตยาจานิปานังสัพพตาเนนะภาลันติตานัง ลาภาโสปานาปะทังวาราตานังสาอุปกินจิตานังพุทธาจารติ ภิกขเวโดราภิกโขตั้งหลายอันว่าคนยิ่งใจตั้งหลายมีใจอันสื่อแม่นว่าตาหน่วยหนึ่งก็มีใจอ่อนน้อมเลื่อมใส ในแก้วสามประการคือว่ายามแปงของตาหนึ่งยามเมื่อหือตาแล้วหนึ่งยามยามเมื่อหือตาหนึ่งยามเมื่อหือตาแล้วหนึ่งปอกมาสู่เรือนหนึ่งหือรำพึงถึงของตาแห่งตัวนั้นใจใจ ก็เต่งว่าจักได้ถึงสุขสามประการคือว่าสุขในเมืองกุนคือผากอบไปด้วยเข้าของเงินคำรังมีเป็นดีเสมอดังพญาจักรวรรดินั้น สุขในเมืองฟ้าคือว่าเป็นพญาอินทร์แลก็ได้เป็นใหญ่กว่าเทวบุตรเทวดาตั้งหลายสุขอันยิ่งกว่าสุขตั้งมวลคือว่านิพพานันพาเสดเบารู้เท่าเบารู้ตายนั้น ก็ได้สวยปวกก็ได้สวยพลาบุญอยู่ใจใจอันว่าของตานั้นก็หากเป็นคันไดแก้วกายเมื่อเมืองฟ้าแห่งปุกลายิ่งใจตั้งหลายแต่ อันว่าของตานี้หากจักนำเอาตุนโตเราเมื่อสู่เมืองฟ้านพาเสดหือบังเกิดเข้าสู่นิพพาน อันว่าของตานี้ก็หับตับอบายตั้งหมดมีนรกเป็นต้นอันว่าของตานี้เป็นอารมณ์แห่งสัพพัญญูเจ้า พระปัจเจกอรหันตาเจ้าเต้นยอมหอมยับและได้กำจูตราบต่อเต้าสู่นิพพานเบากาดเบากาจาแล ที่นี้จักสำแดงยังอานิสงส์อันได้สร้างได้เขียนยังทำพวกนี้ได้บูชาก็ดีได้เทศนาก็ดีได้ไว้ก็ดีได้บูชากำสู่ศาสนา พระพุทธเจ้าตราบต่อเต้าหาปันวัดสาก็ดีก็เต็งว่าจักได้เข้าสู่นิพพานเบายาจาแน เทศนาปริโยสาเนสหัสสาธิกาปะหุโสตาปฏิภลาปาปุนิงโสปะหุจานาติ ในเมื่อแล้วธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าดวงนี้อันว่าคนและเทวดาตั้งหลายก็ได้ถึงธรรมวิเศษมีพระเปตวาโสดา สกิตากาอนากาอรหันตาตามบุญสมปานแห่งไพมันอันใดกตาที่การมาแต่ก่อนก็มีแล กิยาเทศนายังอานิสงสาปาตานันเป็นแก่นเป็นสารจาดกผูกเดียวก็สเลดโบรามนกาลาคนเต่านี้ก่อนแล